ระบบสังหารเทพ ตอนที่ สิบเอ็ด ระบบสังหารเทพทำงาน กำลังทำการเชื่อมวิญญาณของโฮสต์ ณ อาณาจักรเก้ามังกร มหาราชวังเก้ามังกร วันนี้ภายในช่างเสียงดังอึกทึกนัก เหล่านางกำนันและขันทีวุ่นวายเหลือเกิน ยินดีด้วยพระสนม พระองค์ได้บุตรชายเพคะ เสียงแสดงความยินดีของเหล่าขันทีและนางในดังไปทั่ว บุตรชายงั้นหรือ หญิงสาวผู้งดงามที่มีร่างกายเหนื่อยอ่อนพูดขึ้น ระบบสังหารเทพทำงาน กำลังทำการเชื่อมวิญญาณของโฮสต์ เสียงแปลกๆดังในหัวของเฉียวเฟิง ความรู้สึกเล็กๆดังขึ้นในใจของเฉียวเฟิง ทำเอามันต้องร่ำร้องในความนึกคิด ชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่า นี่ตีก้นเด็กเร็วให้เด็กร้อง เพี้ย เสียงฟาดก้นเด็กดังลั่น ความเจ็บแปลบมาที่ก้นของเฉียวเฟิง นั่นไงว่าแล้ว เฉียวเฟิงตอนนี้ได้แต่กล่าวบ่นในใจ ไม่คิดว่าจะเกิดใหม่แบบนี้ ตอนแรกข้าคิดว่าจะเหมือนในซีรีส์หรือนิยายต่างโลกเสียอีก ประเภทเกิดใหม่ปุ๊บก็โตเลย หรือได้ร่างพิเศษแบบเทพๆ แต่นี่ เฮ้ย ตอนนี้มั่นใจแล้ว เกิดใหม่ตั้งแต่เด็กทารกเลย แปลว่านี่คือชีวิตตอนเด็กของเจ้าหมื่นมารสินะ เฉียวเฟิงไม่ได้ร้องไห้แม้แต่น้อย หากแต่กำลังพยายามลืมตาขึ้นและขยับตัว ดวงตาของเด็กทารกนั้นยังไม่สู้แสงและพัฒนาเต็มที่ ดังนั้นสิ่งที่เห็นมีแต่ภาพมั่ว แต่เสียงกลับได้ยินชัดเจน แต่เฉียวเฟิงกลับฟังไม่รู้เรื่อง แต่ตัวเขาก็พยายามจับใจความอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่เข้าใจแม้แต่น้อย แต่ในขณะนั้นก็มีเสียงแปลกๆที่เหมือนกับเจ้าหมื่นมารดังขึ้น เสียงมันดังกังวานในห้วงจิตของเฉียวเฟิง ระบบปัญญาแห่งระบบสังหารเทพทำงานโหลดความเข้าใจทางภาษาให้โฮสต์ เมื่อสิ้นเสียงปั๊บ เฉียวเฟิงก็เข้าใจเสียงเอะอะนั้นในทันที แม่นม นี่เด็กไม่เป็นอะไรจริงๆหรือ ข้าเห็นท่านตีไปสามสี่ทีแล้วนะ แม่นมเริ่มสีหน้ากังวล เพราะเด็กไม่ร้องเลย แต่เห็นเด็กขยับตัวก็เริ่มเบาใจบ้าง ไม่น่าจะเป็นอะไร บุตรของมังกรย่อมแตกต่างจากคนทั่วไป องค์ชายย่อมเป็นยอดคน แม้โดนตีก็ไม่ร้องสักแอะ เจ้าหมื่นมารเป็นลูกของพระราชา เฉียวเฟิงตกใจเล็กน้อย เพราะแม้แต่เขาก็ไม่รู้เรื่องนี้ เขารู้เพียงเจ้าหมื่นมารเป็นเด็กอาภัพ เกิดมาก็เหมือนคนพิการ มีหน้าตาน่ารังเกียจ นอกจากนั้นเส้นชีพจรในร่างกายก็ขาดสะบั้น ร่างกายน่าเกลียด เต็มไปด้วยรอยแผล ถ้าไม่ใช่เพราะช่วงกลางคนได้เรียนรู้ยอดวิชาและได้เศษเสี้ยวความเป็นเทพช่วยขับพิษออกจากกระแสเลือดเปลี่ยนเนื้อหนังก็คงจะต้องใช้ชีวิตอย่างคนอัปลักษณ์ไปตลอดชีวิต ทั้งที่ตัวจริงของเจ้าหมื่นมารนั้นหล่อเหลาระดับบัดซบและสง่างามยิ่งกว่าทวยเทพใดๆก็ตาม ตอนนี้ในหัวของเฉียวเฟิงเริ่มประมวลเหตุการณ์ต่างๆต่อจากนี้อย่างรวดเร็ว
ถ้าอย่างนั้นแบบนี้ก็แสดงว่าความเป็นมาของเจ้าหมื่นมารนั้นไม่ธรรมดาเลยสินะ และนั่นก็แสดงว่าเหตุการณ์ที่เจ้าหมื่นมารจะเป็นคนพิการก็คงอยู่ที่นี่ อาจจะเป็นเรื่องการชิงดีชิงเด่นในวัง เฮ้ย ไม่น่าเลย เจ้าหมื่นมารนี่ท่านเกิดเป็นองค์ชายแท้ๆ กลับต้องกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตมีรูปลักษณ์อัปลักษณ์เป็นดั่งซากศพเดินได้ แต่มาเริ่มต้นแบบนี้ก็ดีอย่าง อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำให้เจ้าหมื่นมารต้องพิการ เส้นชีพจรวิญญาณและมีสภาพน่าสมเพชแบบนั้น
ส่งเด็กไปให้พระสนมอุ้มเร็ว เสียงนางในกล่าว อืม ไม่ช้าเฉียวเฟิงในร่างเด็กน้อยก็ถูกส่งไปหาแม่ที่เป็นพระสนมที่นอนอยู่อีกห้อง ใบหน้าของพระสนม นางงามละเอียดไม่แพ้ใคร กิริยาท่าทางราวพญาหงส์ในตาเรียวเล็ก หางตาเชิดเล็กน้อย แววตาฉลาดเหนือคน ลูกข้าเจ้าช่างเกิดได้ถูกเวลานัก เสียงนางกล่าวแฝงความใน ก่อนที่นางจะอุ้มทารกน้อยไว้แนบกาย เฉียวเฟิงสัมผัสได้ทันทีว่างานนี้ไม่ง่ายแน่ แค่ฟังเสียงแม่ผู้ให้กำเนิดก็แทบจะกุมขมับ นับได้ว่าแม่แท้ๆของตัวเองต้องไม่ใช่ธรรมดาหรือคนง่ายๆแน่ หากแต่ตัวเฉียวเฟิงก็ไม่รู้เลยว่าเพศภัยจะมาเมื่อไหร่และแบบไหน หกเดือนต่อมา ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังทั่วพระราชวังซึ่งเต็มไปด้วยขุนนางและยอดขุนพลแกร่ง
ดีใจด้วยพะยะค่ะฝ่าบาท องค์ชายแปดช่างฉลาดนัก แค่หกเดือนก็เริ่มพูดได้ เรียกพ่อแล้ว นั่นสินั่นสิ ข้าดีใจนัก ลูกคนนี้ข้ามั่นใจเขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เป็นมังกรในหมู่มนุษย์ แม้จะมีเรื่องให้ข้ากังวลใจอยู่บ้างก็เถอะ ฝ่าบาท องค์ชายทรงเป็นยอดคน ได้รับเชื้อสายนักรบเช่นฝ่าบาท จึงมีความอดทนแต่แบเบาะ ไม่ชอบร้องไห้ ไม่ชอบมีน้ำตาพะยะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างพูดนักท่านมหาเสนา
ความยินดีและความสุขของพระราชาต่อองค์ชายแปดเป็นที่รู้กันทั่วพระราชวัง ส่งผลให้พระสนมเอก เจ้าลู่ซื่อ เป็นที่โปรดปรานยิ่งนัก ณ พระตำหนักพระสนมเอก เจ้าลู่ซื่อ ท่านพ่อมีความคืบหน้าอะไรบ้าง
ภายนอกสงบ ภายในต้องเตรียมรับคลื่นลม
ท่านพูดแบบนี้แสดงว่าคนของพระมเหสี เตรียมพร้อมแล้วสิ
ใช่แล้ว
มหาเสนาบดีพยักหน้ารับ แล้วฝั่งองค์ชายใหญ่เป็นเยี่ยงไร มีใครสนับสนุนมันบ้าง
องค์ชายใหญ่ไม่ใช่ปัญหา แม้จะมีคนสนับสนุนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่พอสร้างปัญหาอะไร
เสนาบดีพูดกล่าว สีหน้าไม่ได้ใยดีองค์ชายใหญ่เท่าไรนัก ท่านพ่อข้าว่านี่เป็นจังหวะดีทำการ ภายในปีสองปีนี้เราเร่งสนับสนุนองค์ชายใหญ่ให้ก่อการ ตัดรากถอนโคนพระมเหสี แล้วเราก็ซ้อนแผน ตัดรากถอนโคนองค์ชายใหญ่ไปด้วยอีกคน ท่านว่าดีไหม พระสนมเอกพูดพลางเอามือปิดปากยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เจ้ามีแผนหรือ
ท่านพ่อลองฟังดู จากนั้นนางก็โน้มตัวกระซิบกระซาบเบาๆ จากนั้นทั้งสองก็หัวเราะกันยกใหญ่ แต่ทั้งสองไม่สังเกตเลย ทารกน้อยจ้องมองและฟังโดยตาไม่กระพริบ ตลอดหกเดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่เกิด เฉียวเฟิงก็เฝ้าสังเกตและทำความรู้จักโลกนี้อย่างละเอียด ทั้งผู้คนและอุปนิสัยใจคอ รวมถึงแม่ของตัวเอง นางเป็นคนฉลาด มีไหวพริบสูง หน้าตางดงามดูอ่อนโยน แต่เนื้อแท้เป็นคนเจ้าอุบาย เจ้าแผนการ มีความรู้สูงส่ง ทั้งการบริหารและการจัดการคน นับว่าชั้นยอด สมเป็นตระกูลขุนนางชั้นสูง ส่วนคนรอบข้างนางต่างระวังตัวและหวาดกลัวนางไม่น้อย นางเด็ดขาดในการบริหารงานและจัดการคนมากๆ ต่างจากหน้าตาสวยๆของนางที่งดงามและดูอ่อนโยนนัก แม้ในมุมนี้จะเหมือนโหดร้ายอยู่บ้าง แต่นางก็รักลูกน้อยมาก นางดูแลและรักลูกน้อยคนนี้ไม่ห่างเลย หนึ่งเดือนต่อมา ท่านแม่ท่านแม่ เฉียวเฟิงในร่างเด็กน้อยพูดพลางทำมือขยับไปมาไม่หยุด พร้อมเดินไปหาแม่ของตัวเอง เฉียวเฟิงเก่งนักเดินมาหาแม่เร็ว พระสนมยิ้มอย่างมีความสุข พร้อมเหล่านางกำนัลที่มององค์ชายน้อยเดิน พร้อมส่งเสียงเรียกกันเป็นระยะระยะในตอนนั้นเอง พระสนมเกิดเรื่องแล้วเพคะ นางกำนัลกล่าวอย่างกังวล มีเรื่องอะไรหรือ จึงรีบว่ามา ฝ่ายพระมเหสีลงมือก่อน ส่งคนก่อการ สร้างหลักฐานเท็จ และโยนความผิดให้ท่านเสนาบดีและพระสนม ว่าเป็นผู้ลงมือสังหารองค์ชายใหญ่ แล้วฝ่าบาทล่ะว่าอย่างไร ทางฝ่าบาทหม่อมฉันได้ส่งคนไปสืบแล้ว ได้ความว่าทรงเอนเอียงไปทางพระมเหสีเพคะ ด้วยหลักฐานบ่งชี้ยากจะแก้ต่าง แต่หากตรวจสอบดีๆ ก็น่าจะพอมีช่องทางแก้ไข แต่ แต่อะไร เกรงว่าตอนนี้จะไม่มีโอกาส เนื่องจากฝ่าบาททรงกริ้วมากที่องค์ชายใหญ่ตาย สั่งลงโทษไม่ไว้หน้าใคร การสืบสวนรีบเร่ง และคนสอบสวนต่างก็เป็นคนของพระมเหสี เกรงว่าท่านเสนาบดีคงไม่มีโอกาสแก้ต่างใดๆ ตุบ พระสนมทรุดตัวพลางทำหน้าครุ่นคิดหนัก นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ